สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยในชนบทค่ะ วันนี้นั่งอยู่ที่หน้าคอมก็มีคนแปลกหน้า คือไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซกดเข้ามา บอกขอปรึกษาอะไรหน่อย ป้าอ้อยก็เลยทักทายกลับไป มีเรื่องอะไรให้ปรึกษาเหรอคะ เขาก็เรียกป้าอ้อยว่าท่าน <laughs> ป้าอ้อยก็เลยกดเข้าไปดูในเฟซ ในเฟซมีแต่เรื่องของธรรมะ มีแต่เรื่องของบทสวดมนต์ ป้าอ้อยก็เลยไม่รู้ว่าเป็นพระหรือเป็นคนธรรมดากันแน่ แต่ก็คุยกับเขาต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาต้องการและอยากจะคุยกับป้าอ้อย อยากจะปรึกษาก็คือบอกป้าอ้อยว่า อยากจะมาอยู่อเมริกามากค่ะ อยากจะหางานทำ อยากจะมาอยู่ทำงานที่นี่ ท่านพอจะช่วยได้บ้างไหมคะ โอ้โห ป้าอ้อยก็เลยรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเรามากเลยเนาะ หรือว่าเขาแค่เห็นว่าเราอาจจะช่วยได้ ก็ไม่รู้สินะ ป้าอ้อยก็เลยตอบกลับไปว่า หากคุณสนใจที่จะมาทำงานที่อเมริกา คุณจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้มากกว่านี้ อย่างแรก คุณต้องดูว่า คุณมีลักษณะ มีคุณสมบัติที่จะขอวีซ่าหรือเปล่า เรื่องนี้ป้าอ้อยก็พูดมาตั้งหลายคลิปแล้วป้าอ้อยก็เลยไม่แน่ใจว่าคลิปที่ป้าอ้อยทำออกไปเนี่ย คนที่เขาเข้ามาชมแล้วมาทักทายป้าอ้อยเนี่ย เขาได้ชมคลิปจนจบหรือเปล่า เพราะสิ่งที่ป้าอ้อยสนับสนุนคือ การเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายของอเมริกา ป้าอ้อยก็แนะนำไปว่าลองไปคุยกับทนายดู ก็วันก่อนป้าอ้อยก็เอาข้อมูลของทนายที่ชื่อแซมดัลลัสมาทำคลิปป้าอ้อยก็เลยบอกว่า คุณก็ลองโทรไปคุยปรึกษากับทนายแซมดูนะ ว่าเขาก็จะคุยกับคุณ เขาก็จะถามคุณถึงเรื่องคุณสมบัติ ถามถึงวัตถุประสงค์ ถามถึงข้อมูลของคุณว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะขอวีซ่าอะไร แต่ถ้าคุณมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่า อยากจะมาหางานทำ เพราะฉะนั้นวีซ่ามันก็ควรจะต้องเป็นวีซ่าทำงาน วีซ่าทำงานไม่ใช่ขอกันได้ง่ายๆ ไม่ใช่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวไปขอแล้วคุณก็จะได้มาทำงานที่อเมริกา เท่าที่ป้าอ้อยได้ศึกษาและอ่านดู ป้าอ้อยก็ได้ทราบว่าการที่คุณจะมาทำงานอยู่ที่อเมริกานั้นเนี่ยมันก็มีหลายช่องทางเนาะ ช่องทางหนึ่งคุณจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษที่นายจ้างในอเมริกา เขาอยากให้คุณมาที่นี่ เขาจะต้องเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็ให้สามารถให้ความเป็นสปอนเซอร์และออกหนังสือรับรองและเชิญคุณเข้ามาทำงาน แล้วมันก็ยังมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย ที่คุณควรจะปรึกษาหรือพูดคุยกับทนาย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเท่าที่ป้าอ้อยพอจะพูดได้ก็คือ คุณจะต้องมีนายจ้าง ที่เขายอมลงทุนจ้างคุณเข้ามา รับรองคุณและเป็นสปอนเซอร์ของคุณเพื่อนำคุณเข้ามาทำงานในอเมริกาป้าอ้อยเองได้พยายามเอาข้อมูลของเว็บไซต์ที่เรียกว่า US for Thai เพื่อให้คนที่เข้ามาอ่าน ได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ สิ่งแรกย้ำแล้วย้ำอีก ถ้าคุณอยากจะมา คุณจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ป้าอ้อยได้เข้าไปอ่านเจอในเว็บไซต์ US for Thai เนี่ย เขาจะมีนายจ้างเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยนะ แต่มันก็จะมีคุณสมบัติอื่นๆเกี่ยวข้อง อย่างเช่น คุณต้องเป็นอย่างนั้น คุณต้องเป็นอย่างนี้ คุณต้องมีอะไรในตัวคุณเองเป็นประกันหรือเป็นความรับผิดชอบที่คุณต้องมี เห็นไหม มีนายจ้างที่เขายอมเป็นสปอนเซอร์ให้ แต่ป้าอ้อยเชื่อว่าหลายๆ คนแค่เข้าไปศึกษาหาข้อมูลของการจ้างงานของนายจ้างในเว็บไซต์นั้นๆ คุณก็ยังไม่ได้ทำเลย คุณยังไม่ได้เข้าไปอ่าน คุณยังไม่ได้ไปศึกษา เพราะคุณรู้สึกว่าหลายคนอาจจะมีรู้สึกว่ามันยากอะและในตอนท้ายเพิ่งเมื่อสักครู่ เขาก็บอกป้าอ้อยว่า คุณน่ะพอจะช่วยอะไรได้ไหม พอจะช่วยหานายจ้างให้หน่อยได้ไหม เพื่อจะได้จ้างเขามาทำงานป้าอ้อยก็คิดว่าคนที่คุยกับป้าอ้อยอะนะเขาไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย เขาแค่อยากจะมา แล้วหาคนช่วยเท่านั้นเอง บอกแล้ว คุณจะต้องช่วยตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อน แล้วที่อเมริกาก็ไม่ได้เหมือนกับประเทศที่ใกล้ๆบ้านเรา หลายๆคนเคยเข้าไปทำงานที่ฮ่องกง แล้วก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ เฮ้ย ฉันได้ไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง ไปด้วยวิธีที่ผิดกฎหมาย ในประเทศใกล้ๆบ้านเรา เวลาคุณเข้าไปทำงาน เขาจับได้ คุณก็จะต้องติดคุกและถูกส่งกลับ ป้าอ้อยเคยได้อ่านเจอ มีผู้หญิงที่มีคนชวนไปทำงานประเทศมาเลเซีย ซึ่งอยู่ใต้ ด้านใต้ประเทศเราอยู่ติดๆกับบ้านเรานั่นแหละ ด้วยความที่อยากจะไปชุบชีวิตตัวเอง อยากจะมีรายได้มากกว่าที่เคยมี หรือคิดว่าไปหางานแล้วจะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นในต่างแดนนั้นน่ะ และคนจำนวนไม่น้อยที่พอไปแล้วก็ถูกหลอก โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงต้องยิ่งระวังให้มาก เพราะบางครั้งก็ถูกหลอกไปขาย แล้วคุณจะไม่มีโอกาสได้กลับมาหาญาติพี่น้องของคุณ ต้องไปอยู่อย่างทุกข์ทรมาน แล้วป้าอ้อยก็เคยดูหนังเรื่องนึงเนาะ มันไม่ได้เป็นเรื่องของการไปหางานทำพูดเลยไปอีกเรื่องนึง เธอไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วมีผู้ชายมาหลอกเธอ พาเธอไป แล้วก็เอาไปขาย เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไปตั้งตามไซต์งาน แล้วเอาผู้หญิงไปไว้ในตู้คอนเทนเนอร์เพื่อขายบริการ แต่นั่นน่ะมันก็คือหนังอะเนาะป้าอ้อยก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันมีหรือเปล่า ที่มาเล่าเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะบอกว่ามันก็มีทั้งโอกาสดีและโอกาสไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณมีความจริงใจที่จะไปทำงานที่เมืองนอกเมืองนา ขอให้เริ่มต้นหาข้อมูลให้พร้อมซะก่อน เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการของการใช้โซเชียลหรือการเข้าไปใช้ออนไลน์มีมากมายก่ายกอง แค่คุณจะพูดว่าคุณต้องการอะไร คุณก็สามารถเข้าไปคีย์แล้วคุณก็สามารถจะเข้าไปค้นหาข้อมูลเบื้องต้นได้จำนวนมากมาย ป้าอ้อยเองอยู่ที่เนี่ยไม่ได้ทำงานแต่แล้วก็อยู่ในชนบทด้วย ไม่ได้มีสังคมที่จะไปรู้เรื่องรู้ราวอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าป้าอ้อยก็เข้าไปรู้จักในออนไลน์นั่นแหละ มีเพื่อนในออนไลน์ ได้ข้อมูลในออนไลน์ ได้เรื่องราวในออนไลน์ ก็เอามาแชร์ เอามาบอกกัน ป้าอ้อยอยากให้ทุกคนได้พยายามหาข้อมูลให้พร้อมสรรพ แล้วจะทักทายมาป้าอ้อยก็ไม่ว่าอะไรป้าอ้อยก็ยินดีช่วย เท่าที่ป้าอ้อยรู้ และก็แนะนำได้ แต่อย่ามาบอกป้าอ้อยว่า ให้หาเจ้านายให้หน่อย หาคนจ้างเธอ ให้เธอมาทำงานที่อเมริกา มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ จะด้วยวิธีไหนก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนที่มีความปรารถนาที่จะมาอยู่ที่นี่ ถ้าคุณได้ไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์กับคนที่เขาอยู่ที่นี่ แล้วเขามาอย่างไม่ถูกต้อง แล้วชีวิตของเขาไปได้ดี ก็อย่าคิดว่าตัวเองก็คงจะได้โชคดีเหมือนเขา เพราะการที่หลายๆ คนเข้ามาแล้วเขาเจอปัญหา เจอความทุกข์ เขาอาจจะไม่มาแชร์ ไม่มาบอก คนที่เขาโชคดีก็ถือว่ารอดตัวไป แล้วยิ่งรัฐบาลเปลี่ยนใหม่แล้ว ความเข้มข้นของการเมือง ความเข้มข้นของการที่จะให้ใครเข้าใครออก ตอนนี้มันยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ขอให้ดูแลรักษาตัวเอง และขอให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ต้องการ แน่นอนแหละ มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันยากพอสมควร แต่ถ้าคุณอยากจะได้อะไรที่มันเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จของชีวิตตัวเอง มันก็ต้องผ่านเรื่องยากๆ มันก็ต้องใช้ความสามารถ และที่สำคัญ มันต้องใช้ทุนเยอะด้วยค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะมา แล้ววันข้างหน้าเรามาฟังกันใหม่ ว่าป้าอ้อยจะพาทุกท่านมารู้จักเรื่องอะไร ป้าอ้อยอยู่อเมริกาค่ะ อยู่ในชนบท ก็พอที่จะได้รู้ข่าวคราวที่จะเอามาแชร์ได้บ้าง แล้วเราพบกันใหม่ในวันต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ บายบาย มือขวายังเจ็บอยู่ค่ะ ยกไม่ขึ้น <laughs>